และตอนนี้นะคะปอก็ได้มาอยู่กับคนที่จะมาพากย์เสียงให้กับเหมยลิลลี่ตัวละครคนใหม่จากหนังเรื่อง Turning Red ของ Disney Pixar นะคะซึ่งคนนั้นเนี่ยก็คืออ๊ะอายจากวง โฟร์ อีฟ นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะ
อ่ะอันนี้ขอถามกันได้ไหมคะว่าอันนี้เอ่อโอปอออกเสียงเหมยลิลลี่ถูกหรือเปล่า
ค่ะ เหมยลี่ค่ะ
อ๋อเป็นเหมยลี่ใช่ไหมคะไม่ใช่เหมยหลินใช่ไหม
ไม่ใช่คือมีหลายชื่อมากค่ะมีเหมยหลินเหมยลี่แล้วก็มีเหมยเหมยด้วยค่ะ
อ่าถ้าอย่างนั้นก็คือเรียกอะไรก็ได้
<laughs> เรียกอะไรก็ได้ค่ะ
โอเคโอเคงั้นเป็นเหมยเหมยแล้วกันเนาะได้ก็เพราะว่าเหมือนกับตัวละครนี้ก็คือเป็นตัวละครคนจีนใช่ไหมคะที่อยู่ที่โตรอนโตที่แคนาดา
<laughs> ได้ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ชื่อก็เลยจะจีนๆหน่อยเนาะถ้าอย่างนั้นก็ขอถามคำถามแรกเลยแล้วกันว่าอืมด้วยความที่เป็นคนพากย์ตัวละครเหมยหลินอย่างเงี้ยค่ะอยากรู้ว่าตัวละครเหมยหลินเนี่ยคือใครมันยังไงและมีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็เมยหลินก็เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งค่ะก็ใช้ชีวิตตามปกติเลยแบบเป็นเหมือนเด็กทั่วไปเลยค่ะแต่ว่าเขา
อืม
character เขาก็จะแบบว่าโวกเวกโวยวายนิดนึงแบบว่าถ้าดูในภาพยนตร์ก็จะเห็นเขาโวยวายทั้งเรื่องเลยค่ะ
อ่าก็คือเป็นคนแบบน่ารักสดใสตามวัยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วอย่างงี้ถ้าเกิดว่าในแง่ของ
ใช่ค่ะ
story หรือว่าเนื้อเรื่องอย่างเงี้ยทางอ๊ะอายคิดว่าหัวใจของหนังเรื่องนี้หรือว่าแก่นของหนังเรื่องนี้คืออะไรอะคะ
ก็สำหรับหนูคิดว่าแก่นของหนังเรื่องนี้คือเรื่องของความสัมพันธ์มั้งคะน่าจะใช่แหละเพราะว่าคือทั้งเรื่องเนี่ยเราจะเห็นไปหมดเลยว่า
อืม
เหมยหลินมีความสัมพันธ์กับคนนี้แบบความสัมพันธ์กับเพื่อนความสัมพันธ์กับแม่ซึ่งแต่ละ
อืม
moment ก็แบบมีจุด peak ของมันอยู่ค่ะต้องแบบไปรอติดตามดู
อ่า อ๋อถ้าอย่างนั้นแสดงว่าในหนังเรื่องนี้ก็คือมีตัวละครเยอะมากเลยใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดว่าไม่ใช่เหมยหลินแล้วอะอ๊ะอายชอบตัวละครไหนมากที่สุดในหนังเรื่องนี้
ใช่ค่ะ ก็ชอบแอบบี้ค่ะ คือแอบบี้เป็นเพื่อนในแก๊งของเมลินเนี่ยแหละ
อ่าฮะ
ซึ่งที่หนูชอบเพราะว่าแบบคนที่พากย์ค่ะหนูไม่แน่ใจว่าใครแต่ว่าเขาพากย์ได้แบบ peak มากค่ะ คือเสียงแบบแปนมากแล้วแบบตรงตาม character ตามภาพที่เราเห็นมากๆเลย
อ๋อแล้วถ้าอย่างนั้นอันนี้ขอถามด้วยได้ไหมว่าเอ่อในฐานะที่เป็นคนพากย์เหมยหลินหรือเหมยเหมยอันนี้ใช่ไหมคะเอ่อคิดว่าตัวเองเหมือนกับเหมยเหมยยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ อืม ถ้าเอาที่เหมือนเหรอคะหนูหนูชอบร้องเพลงเหมือนกันค่ะชอบร้องเพลงชอบเต้นแล้วก็
อืม
มีความเป็นติ่งเหมือนกันค่ะชอบวงบอยแบนด์เหมือนกัน
อ๋อใช่ถ้าอย่างนั้นเอ่อคืออปอรู้เลยว่าเอิ่มจาก trailer เนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าเมยหลินเนี่ยชอบนักร้องจากวงโฟร์ทาวมาก
<laughs> ใช่ค่ะ
ๆแล้วก็นี่ก็มาจากวง โฟร์ อีฟ เหมือนกันคือโฟร์เหมือนกันด้วย <laughs> คือมีความเหมือนตรงนี้เนาะแล้วก็
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นไม่แน่ใจว่าในเรื่องนี้เนี่ยเราพอจะได้ยินอ๊ะอายร้องเพลงในหนังเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
อุ๊ย ก็ เอิม
อย่างนี้ได้ยินแน่ๆเลย
<laughs> มีอยู่บ้างค่ะแบบว่าก็แบบแทรกๆไปเรื่อย
อ่าอ่า อืมอืมอืม <laughs> โอเคก็อย่างนี้ก็คือเดี๋ยวได้ฟังแน่ๆก็เดี๋ยวรอฟังดูนะคะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอิ่มแล้วถ้าอย่างนี้มาคุยกันต่อเรื่องการร้องเพลงคือด้วยความที่อ๊ะอายก็คือเป็นนักร้องนักแสดงเนาะอันนี้ก็เลยอยากจะรู้ว่าการได้มาพากย์หนังของ disney อย่างเงี้ยค่ะมันแตกต่างหรือว่าเหมือนกันยังไงกับการเป็นนักร้องนักแสดงบ้างหรือว่าได้ทำการบ้านอะไรเพิ่มเติมยังไงบ้างไหมคะ
อืมสำหรับหนูหนูคิดว่าสิ่งที่เหมือนก็คือเราใช้เรื่องเสียงเหมือนกันแล้วเราก็แบบต้องโฟกัสแล้วก็ทำการบ้านกับมันเยอะเหมือนกันค่ะแต่ว่าถ้าเอาเรื่องความต่างก็ต่างตรงที่ว่าถ้าเราพากย์เสียงเนี่ยคือเราต้องอิงตามเสียงจากต้นฉบับเขามาค่ะคือเราจะไม่ได้ใช้เสียงตัวเองแต่ว่าถ้าเป็นร้องเพลงเราก็แบบยังสามารถร้องได้ตามใจฉันอยู่
อืม อ่า อ๋อ งั้นให้อ๊ะอายช่วยลองพากย์เสียงเป็นเหมยหลินเป็นแบบให้เราฟังเป็นน้ำจิ้มได้ไหมคะก็อันนี้ปอก็มีบทมาจาก trailer
โอเคค่ะ
เลยก็ได้นะคะ
โอเคค่ะ สวัสดี ฉันไมลิลลี่ ฉันแต่งตัวตามใจฉัน พูดตามใจปาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามร้อยหกสิบห้า วัน นี่เขามีท่าด้วย
เหมือนใน trailer เลยใน trailer ก็คืออย่างนี้เหมือนกัน
twenty-four seven, three sixty-five.
เอ้ยแต่คือเสียงค่อนข้างแบบมีเอกลักษณ์คล้ายๆกับตัวตัวละครจริงๆนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออเสียงน่ารักมากอันนี้ก็บอกเชื่อว่าแบบหลายๆคนที่กำลังดูอยู่นะก็คงจะแบบรู้สึกว่าเสียงเหมือนกับต้นฉบับเลยแล้วก็อยากจะยิ่งอยากดูภาคภาษาไทยเพิ่มขึ้นไปอีกด้วยแน่ๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าอย่างนั้นอันนี้แอบ ถามเพิ่มเติมได้ไหมคะว่าแบบ
ค่ะ
ช่วยพูดอะไรเกี่ยวกับร่างแปลงของตัวเหมยหลินลีได้ไหมคะร่างที่เป็นแพนด้าแดงเพราะว่าอันเนี้ยที่ปอดูมาก็คือรู้สึกว่าน่ารักมากๆเลยแล้วอันนี้
ค่ะ
ได้มาเป็นแพนด้าแดงด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะ
เอาจริงๆหนูแบบไม่เคยพากย์เสียงตัวละครที่แบบว่าไม่ใช่คนมาก่อนนะคะถึงแม้ถึงแม้ว่าแบบเรื่องนี้เราจะเป็นคนแล้วกลายร่างไปก็เถอะแต่ว่ามัน ถือว่า challenge สำหรับตัวหนูมากๆเลยก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะ
อืม อ๋อแต่ว่าเวลาพากย์นี่เสียงจะต่างไปจากตอนที่เป็นคนด้วยไหมคะ
ไม่ไม่ได้ต่างมากค่ะแต่ว่ามันยากตรงที่เวลาจะแปลงร่างแต่ละครั้งคือแบบใช้ energy เยอะมาก
อ๋อเพราะแบบมันต้องเค้นพลังออกมาใช่ไหมอ๋อ
<laughs> ใช่ค่ะแล้วก็แบบเหมือนตูมระเบิด <laughs> แล้วก็ค่อยกลายเป็นด้าแดงใช่ค่ะ
เออคือตู้เป็นสีชมพูใช่ไหมเอออันน่ารักน่ารักเดี๋ยวรอดูแล้วทีนี้เหมือนตอนแรกเหมือนมีคุยกันเรื่องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ใช่ไหมคะก็ใน trailer เนี่ยเราก็จะได้เห็นว่ามันน่าจะมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนอันนึงเกี่ยวกับคุณแม่ใช่ไหมคะเพราะด้วยความที่เป็นครอบครัวคนจีนหรือว่าครอบครัวคนเอเชียมันก็จะมีความกดดันอะไรต่างๆอย่างนี้อยู่อ่ะอันนี้คิดว่าความสัมพันธ์
ใช่ค่ะ ค่ะ
relationship ของเหมยหลินกับคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะช่วยเล่าเพิ่มเติมให้เราฟังได้ไหมว่ามันต่างกับครอบครัวคนไทยของเรายังไงบ้าง
อืม อืมสำหรับหนูหนูคิดว่าครอบครัวของเหมยหลินจะมีความ อ่า มีภาระหน้าที่ที่แบบว่าแบ่งได้ชัดเจนค่ะแบบว่าเลิกเรียนเราต้องมาทำหน้าที่อย่างนี้นะซึ่งเหมยหลินก็แบบจะมีความอยากทำใจตัวทำตามใจตัวเองบ้างแต่ว่าก็ยังต้องมาหาแม่มาคอยช่วยงานบ้านอยู่ค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้คล้ายๆกับตัวเองด้วยไหมคะหรือว่า
เอ้ยคล้ายไหมเหรอคะส่วนตัวหนูว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อ คือไม่ไม่ไม่ช่วยทำงานบ้านใช่ไหม
ไม่ค่ะเอาไม่ใช่
<laughs> งานเยอะงานเยอะต้องไปทำอย่างอื่นอ๋อแล้วอย่างนี้ตัวละครอื่นๆในหนังเรื่องนี้นอกจากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยเราจะได้มีเห็นตัวละครไหนเพิ่มเติมด้วยไหมคะ
คุณยายค่ะคุณย่าใช่มากันทั้งครอบครัวเลยค่ะตัวละครเยอะมาก
อื ม อ๋อคือนอกจากครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็จะยังมีคุณยายคุณย่าอีกด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ว่าอันนี้คือเราก็ยังไม่ได้เห็นใน trailer เนาะถ้าเกิดอยากรู้ว่าเขาจะมาทำไมก็รอดูอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
<laughs> ได้ค่ะงั้นอย่างสุดท้ายแล้วก็อยากจะถามว่าทางอ๊ะอายเนี่ยคิดว่าอะไรน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนดู enjoy กับหนังเรื่อง Turning Red มากที่สุด
อืม สิ่งที่หนูคิดว่าทำให้คน enjoy ได้เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของความสดใสของตัวละครค่ะเพราะว่าตัวละครทั้งเรื่องเนี่ยเราจะเห็นความสดใสเต็มไปหมดเลยค่ะแบบโอ๊ยสดใสสดใสสดใสอีกแล้ว
ค่ะ อืมอืมอืม
น่าจะทำให้แบบคนดูเห็นแล้วแบบอิ่มเอมใจแล้วก็ยิ้มตามได้ค่ะ
อืมอืมอืม
ก็ นั่นแหละค่ะทุกคนฝากด้วยนะคะก็เป็นผลงานการพากย์เสียงของ อ๊ะอายเองหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะคะสามารถเข้าไป stream ได้ค่ะทาง Disney Plus Hotstar เลยค่ะ
It's gonna be me.